ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ ครับก็นี่วันนี้ได้รูป หลวงพ่อเอี่ยมวัดหนัง มาบานหนึ่ง นี่น่าจะสร้างในยุคของ เดี๋ยวนะร้อยตำรวจเอกอาจารย์ สัสดีสาลี คุป สาลีคุปนี่ นะครับ นี่ได้ ทำรูปหลวงปู่เอี่ยมขึ้นมาอัดรูปหลวงปู่เอี่ยมขึ้นมา อันนี้แท้แน่ เห็นไหม หยิบสมเด็จมาแล้วไม่ได้เล่นครับหยิบมาวางให้ตื่นเต้นเฉยๆ นะครับ กลัวแฟนเพจไปหมดแล้วผมกลัวจริงๆ นะครับแฟนเพจผมอาจจะไม่ค่อยเอาพ่อเดิมไปใช้กัน นี่นางกวักหลวงพ่อเดิม ข้างหลัง นะแปะด้วย นะนางกวักพลาสติก2493พ่อเดิมยุคต้น อ่ะเอาพ่อเดิมไปใช้กันนาทีเดียว นาทีเดียว นี่นางกวักพลาสติกหลวงพ่อเดิมที่ทันตัวพ่อเดิม2493เนี่ย เนื้อแบบนี้ง่าย นะแล้วก็ได้นางกวักเนื้อชิน พ่อเดิมไปใช้ด้วย อันนี้ผมถ่ายรูปไปแล้ว นะครับเอาไว้ลงหนังสือ ให้แฟนเพจไปครอบครองกันให้ทั้งทีก็ให้เด็ดๆไปเลยอ่ะไปแล้วครับ เดี๋ยวนาทีเดียวกดไปเป็น2 นาทีแล้วผม อ่ะไปนะอันนี้ได้2 องค์ในองค์เดียว นะได้ทั้ง นะครับนางกวักพลาสติกยุคต้นอันนี้มีเลี่ยมทองเลี่ยมนาคเดิมนะจากวัดด้วยเนี่ยแล้วได้นางกวักเนื้อชินด้วย อันนี้ได้ใช้พุทธคุณหลวงพ่อเดิมเต็มๆชัดเจนไป โอ้โหโอ้โหหลักพัน นะครับ เอาละเพื่อนๆ ผมคงให้ได้องค์เดียวนะ ครับ หลวงพ่อเดิมอะไรที่ทันชีวิตหลวงพ่อเดิมก็ หลายหมื่นเป็นแสนหมด อันนี้ได้2 องค์ในองค์เดียว นะครับอันนี้ผมถ่ายรูปไปแล้วครับ อ่ะก็ตั้งแต่ผมเก็บพ่อเดิมมาเป็นถาดอะผมให้ท็อปที่สุดปะ นะครับใครได้นะ ใครได้เป็นเจ้าของ โอ้พี่โอสถิตทันนะ แต่ว่า นะครับตัวเลขเท่ากับพี่ทวีพอดี ปิดตาบัญยางหลวงปู่จันทร์ อ่ะ พี่ศักดิ์ชายขอไม่ขัดศรัทธา ปิดตาหูกระต่ายหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง เต็มฟอร์มไม่บิ่นไม่ซ่อมสมบูรณ์ มาไม่ขัดศรัทธากันเลยมา2 นาที เซียนยุคเก่าจะบอกว่าเหนียวจริงๆนะยอดธงวัดมอนปิดตาบ้านยาง เขาจึงมีคำขวัญว่าอย่าแวะหุบรักอย่าพักบ้านยาง นะฮะ อ้าวราคามาเวลาเดินให้ เวลามีพระแบบนี้มาแบ่งปันในรายการก็เป็นเกียรติเป็นศรีกับรายการอ่ะขออย่างเดียวอย่าให้ผมขาดทุนเยอะ แค่นั้นเองครับเอาง่ายๆคุณไปถามเซียนคนอื่นเท่าไหร่อ่ะ นะครับไม่ต้องแบบราคานั้นอ่ะ ประกันการรับประกันของผมต้องเก๊คืนเพิ่มไม่ด้วยอย่างเงี้ยเก๊คืนเพิ่มไม่50,000เพราะเป็นพระราชบุรี พระทุกองค์ผมนำแบ่งปันผ่านไลฟ์สดนะคนเห็นทั่วประเทศ นะผมไม่สามารถที่จะเอาพระเก๊มาประจานตัวเองได้ แต่ที่ผมมาแบ่งปันในไลฟ์สดคือผมอยากให้อยู่ใน YouTube นะ เพื่อเป็นตำรานะครับเกี่ยวกับพระเครื่องนะอยู่ใน YouTube นะเวลาคุณไปขอซื้อเซียนคนอื่นหรือเพจอื่นเท่าไหร่อ่ะ ไม่ต้องราคานั้นหรอกแต่ถ้าแบบถูกกว่าเกินครึ่งเนี่ยใครจะไปหามาให้คุณได้ ใครจะมีกำลังใจมานั่งหาพระแท้พี่ๆเพื่อนๆล่ะครับ นะอันนี้ก็ต้องกราบเรียนกันตรงๆ นะ ถ้าเกิดว่าผมทำรายการแล้วขาดทุนบ่อยๆเดี๋ยวแอดมินก็ตามเพื่อนผมให้ไปทำอาชีพอื่นพอดีให้ไปเก็บมะขามเทศขายก็พอดีแล้วครับ ปีนมะพร้าวเก็บมะขามเทศนะ ขุดเผือกขุดมันมาขายไม่ต้องเล่นพระครับ โอ้โหปิดตาวัดบ้านยางอ่ะโอเคครับนะเท่าไหร่ไม่รู้ นะครับไม่ค่อยอยากจะดูตัวเลขหน้าจอแล้ว นะก็ว่านะปัดหน้าจอทิ้งไปแล้วเดี๋ยวก็นะฮะปิดตามราคาพอปิดตามเวลาเหลือเวลาอีก7 วิ นะฮะอ้าวใครได้ไปโชคดีด้วยจะหาปิดตาหลวงปู่จันทร์มาอย่างแท้ๆมันบ่ง่ายหรอกครับ มันบ่ง่ายหรอกครับปิดตาวัดบ้านยางแท้ๆครับเก๊เป็นเข่ง นะครับ แท้ๆไม่ว่าจะเป็นในเพจนครปฐมหรือเพจคนบ้านยางก็ต้องว่ากันที่หลักแสนขึ้นไป โอ้โห ราคานี้เท่ากับ เต่าปลดหนี้ปี36เนื้อทองแดงจริงๆอ้าวใครได้ไปดีใจด้วย เฮ้ย แอร์บางโพสโอ๊ตบางแพ ใครได้ไป พรุ่งนี้ น้องๆบ้านยางจะด่าผมหรือเปล่า โอ้แต่คนที่ได้เป็นพี่ทวีผมดีใจนะ ผมดีใจที่คนได้ นะครับเป็นพี่ทวีซึ่งนะพี่ทวี อีกหน่อยอ่ะผมจะต้องไปขอแบ่งพระพี่ทวีครับ อีกหน่อยเนี่ยนะครับ คนที่ นะเซียนพระจะต้องวิ่งเข้าหาต้องเป็นพี่ทวี เพราะถ้าใครเก็บคลังพระเครื่องแบบนี้ไว้นะ ครับเมื่อเวลา นะมีคนต้องการ เขาก็ต้องถ้าต้องการไปทำกำไรอ่ะเขาก็ต้องเข้าหาคนที่นะครับ ครอบครองผ้าเหล่านี้ไว้ นะครับอ่ะโอเค นี่แหละครับเหรียญสุกโต นี่ นะอ่ะเดี๋ยวขอหนังสือ ลุ่มน้ำแม่กลองหน่อย นะครับเหรียญสุกโตวัดอ่างทอง อันนี้นะเขาลง2501อันนี้รุ่นหลัง ไงคุณดูตัวหนังสือดิหนังสือยังหาแบบนี้ลงบ่ได้เลย แบบเนี้ยคือหลัง2500แต่ถ้าแบบนี้248กว่า เห็นไหมคนละงาน เนี่ยขนาดในหนังสือยังหาแค่เนี่ยปี2501ลง ซึ่งเห็นไหม คนละงานอันนี้งานยุคหลังอันนี้คืองานยุคแรก นะครับอ่ะ ก็ หลวงพ่อไปเอาไปถอด ทำต้นแบบเหรียญหล่อแอดมินเก็บไว้พี่หน่อย ไม่เห็นต้องแพงแบ่งถูกๆเดี๋ยวเขาก็ นะครับ ครับใครก็อยากได้พระถูกอ้าวเหรียญนี้ ครับ เพราะลุงเสกสองจะเอาผมจริงอะนะ24ใครบอก8กว่า ผมว่า7กว่า ผมมีประวัติว่าการสร้างเหรียญสุกโตวัดอ่างแก้วอะทำตั้งแต่ปี2468ซึ่ง2468อะเนื้อปากก้าเนี่ยก็มีอยู่ในเหรียญ นะครับท่านช่วงบุญนาค พอลุง69นะครับพ่อพร หนองแขม เนี่ย พอลุง69ก็ทำเนื้อปากก้าแล้ว พอมา72ก็พ่อแดงโพธาราม อันเนี้ยเป็นเหรียญ นะครับ บล็อกที่แม้ในหนังสือ ยังหาลงไม่ได้ เป็นต้นแบบเหรียญที่พ่อไปเอาไปถอดทำเหรียญหล่อ อ่ะลืมโม้เพลิน อ่ะนาทีเดียวแล้วกันอ่ะเนี่ยเลยไปเยอะแล้วเอานาทีเดียวแล้วกันถ้าผมลืมกดเวลาแบบเนี้ยพระจะเลือกคนเลยเพราะคนจะตั้งเวลาไว้ไม่ได้ เพราะไรนะ โอ้โหดีใจด้วย นะเดี๋ยวให้ใกล้ๆหมดเวลาก่อน นะครับ ให้เก็บพระในบ้านเป็น10 ล้านอะมีเหรียญแบบนี้ในบ้านแล้วหรือยังผมกล้าพูดนะ ให้เก็บพระในบ้านเป็น10 ล้านมีเหรียญแบบนี้ในบ้านแล้วหรือยังเหรียญแบบนี้ผมบอกแล้วว่าหายาก ถ้ามองว่าศิลปะเหรียญแบบนี้เหมือนกับช่างที่แกะเหรียญอะไรนะเหมือนช่างที่แกะเหรียญพ่อคุยวัดย่าไซปี663อ่ะ เนี่ยเหมือนช่างที่แกะเหรียญพ่อคุยวัดย่าไซอ่ะปี6กว่า มีประวัติว่าเหรียญสุกโตสร้างปี68นะครับแต่ผมเผื่อให้เหรียญเนี่ยให้7กว่าเลยอ่ะ เป็นเหรียญที่พ่อไปเอาไปถอด นะทำเหรียญล้างป่าช้า โอ้โหแอดมินบอกคุณอาทวีได้ไปโอ้พี่ทวี รักเลยแล้วพี่ทวีเป็นคนแถวนั้นด้วยได้เหรียญนี้ไปนี่บอกว่าที่สุดแล้ว แม่ โอ้โหต้องแถม ไม่ได้ ต้องแถม ไม่ได้ไม่ได้ พี่ทวี ผมแถม25พุทธศตวรรษให้องค์หนึ่งเลย แถม โอ้ แล้วก็มีของหายาก อีกหลายๆอย่างเดี๋ยวค่อยว่ากันอ้าวอันนี้แถมให้พี่ทวี ราคาไม่สำคัญ นะรับซื้อคืน 15,000อ้าวพอเงินนาทีหอมปกโพปี09อันนี้เอา1,000 เดียว 1,000 เดียวอยากให้ ครับพี่กติวุฒินี่ พี่เบนซ์ไม่ทัน25ศตวรรษองค์นี้ นี่มีคราบ นะคราบลงรักเดิมๆ แบบหนึ่ง มีเข็มใต้ล่างจะเป็นบล็อกจีวรเรียบเอาเนี่ย มีหมุดใต้ฐานนี่จะเป็นบล็อกจีวรเรียบเอาเนี่ย เนี่ยลงรักเดิมๆเนี่ย แม่มันจะเป็นจีวรเรียบเอานะ เนี่ยเอาไม่เป็นไรเอา 1,800เป็นจีวรเรียบก็10,000 กว่าเอา 1,800เอา มีเนี่ยมีหมุดใต้ฐาน เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยถ้าบล็อกมีหมุดเนี่ยเป็นบล็อกแพงอ่ะก็ดูดีเนี่ยเนี่ยบล็อกนี้ไม่มีหมุดเห็นไหม บล็อกนี้ไม่มีหมุดบล็อกนี้มีหมุดใต้ฐานนี่มีเม็ดนี่ถ้าจีวรเรียบก็เป็นหมื่นอ่ะพี่ทวีอ้าว25ศตวรรษ นี่ นะครับเหรียญด้วย อ้าว เหรียญด้วยนี่ด้วยเอามาพร้อมกันเอาคู่นี้เอาแหมกระไรเงินหายาก สวยๆด้วยคู่นี้เอาไป1,900เอา 1,900พอ ใครอยากได้อะไรมา 1,900พี่เบนซ์ อ้าว พ่อแทนภาวาพ่อแทนซองเดิมเอา 3,000ซองเดิมเอา 3,000 อ้าวนี่ใครได้ไปครับ นี่ทวาพ่อแทนพี่ชาติพันธุ์ใช่ไหม มีทวีไม่ได้ แต่ถ้าเอาอะทั้งพี่ชาติพันธุ์พี่ทวีพี่กิตติให้กดหนึ่งมาผมให้3 องค์สวยเท่ากัน อะไรที่มีจัดให้ไม่ว่ากัน อาโอ๊กดูในกล่องนี้แล้ว นะครับ กล่องนี้เหรอ กล่องนี้อาโอ๊กเอาสัก 21,000ได้ไหม 21,000ได้ไหม ขาดทุนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เอา 21,000แล้วกัน
แล้วก็ใส่ไข่ปลา
วัดใจไงหลังไข่ปลาไม่ได้แล้วเปิดแล้ว อ่ะ
แม่ประคำก็อยู่นั่นไง
ใช่ขึ้นต่อจากไข่ปลาอาโอ๊ตเปิดมาโอ๊ตก็จะเป็นลมมาดิ
แล้วพี่ก็ไข่ปลาขึ้นมากูพี่
แม่ เอานี่ แนะนำก่อน25 ศตวรรษ พร้อมเลี่ยม เหรียญอาจารย์วิทยัง องค์นี้เก่งมาก พ่อแดง จะขาดทุนหรือเปล่านี่ ฮะ ปูหมุนปูหมุนปูหมุน ปูหมุน ปิดตา โอ้โหตะกรุดสามกษัตริย์เลยพ่อ ปิดตาวัดโบสถ์ปทุมธานีตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองนาคเลย
พี่ใช้สมกดเลยด้วยแล้ว
แม่
พี่อ้วนบอกว่าให้เอายาดมยาหม่อง
โอ้โห กีบบัว ไม่ใช่กีบบัวท่ากระดานศาลเจ้า นี่อาจารย์น้องทั้งหมดครับอาจารย์น้องทรายขาว นี่อาจารย์น้องวัดทรายขาวทั้งหมด ไม่ได้ถูกนะอาจารย์น้องปี39เนี่ยครับ เจ้าคุณสุพจน์อ่ะไม่เป็นไร นะครับสรุปแล้วอาโอ๊ก แล้วที่เด็ดที่เห็นแล้วไม่อยากวางนะ ปู่บุญไปอีกหนึ่งองค์ โอ้ยปู่บุญก็หมื่นฝ่าบาทแล้วครับ หมื่นฝ่าบาทตอนนี้ก็ไม่มีให้แล้วครับ อาโอ๊ก แฮปไปบ้างได้ไหมเนี่ยไม่เป็นไร อ้าว จำไม่ได้หรอกเช่าอะไรมาบ้างแต่ละวัน อ่ะถุงเนี้ย ไม่รู้มีอะไรบ้างนะถุงเนี้ยใครเอานะผมเอา 26,000
เอาแล้ว
26,000ถุงนี้
อาโอ๊ค
26,000นะเนี่ยให้หมดอ่ะ 26,000 บาท เนี่ยได้ชุดนี้ไปเนี่ยนะ พอเตะพ่อเงินเนี่ย แบบสวยทุกองค์ใบฝอยพร้อม ยังไม่รู้มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่ผมก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอะถุงเนี้ยจริง อะไรที่ผมเก็บไว้เนี่ยนะไอ้เจ้าหลานชายผมก็จะหาของรวมๆไว้ให้นะอ้าวมา โอ้ยกิ่งเชียงแสนพ่อเงิน เหรียญสตางค์เล็กพ่อเงิน นี่กิ่งเชียงแสนก็สวยๆแบบนี้ก็10,000 กว่าบาทแล้ว ปกโพมีปีกหายากพอเต๋แนบ โอ้โหแนบนี่ไม่รู้กี่อันนะ เนี่ย ครบ7 วัน1 ชุด2 ชุด3 ชุด4 ชุด5 ชุด7 วันไม่ต้องมาก เมื่อก่อนละ1,000 กว่าบาทเอาวันละพันเนี่ย7 วันก็7,000 7 7 5 3 5โอเคครับเก็บไว้ก่อน นะ คือเวลาผมแบ่งพระเนี่ยผมไม่รู้หรอกครับว่ามีอะไรบ้างไอ้พระผมที่เจ้าหลานผมเนี่ยเก็บรวมไว้ให้เนี่ยเก็บก่อนเพราะเต๋ยังเหลืออยู่นะให้เจ้าหลานชายเก็บบางทีมันก็ไม่ได้เอามาให้ผมแบ่งปันหรอกครับมันก็เก็บว่านะโอ๊ตผมแยกให้แล้วนะ ปกโพเพราะเงินมีปีกหายากเจอแต่แบบตัดชิดหมดคู่เนี้ย เอา 2,500 ปกโพหลวงพ่อเงินมีปีกองค์เดียวก็ไม่มีปีก10 องค์ ก็หลายหมื่นสู้มีปีกองค์เดียวไม่ได้ นี่ นะครับ 2,500 บาทคู่นี้ใครเอาพิมพ์ปิดไป โอ้พุทธคุณพ่อเงินนี่แม้กระทั่ง นะครับในสมัยก่อนเนี่ยจัดพิธีใหญ่ๆในสมุทรสงครามสมุทรสาครต้องนิมนต์พ่อเงินไป เป็นเจ้าพิธีทั้งนั้น นะครับพระลูกวัดใครจะมานั่งเป็นองค์ประกอบในการสวดก็ได้แต่เจ้าพิธีต้องนิมนต์พ่อเงินเท่านั้นครับ นะฮะอ้าว 2,500 พิชาติพันธ์เรียบร้อย เชียงแสนพ่อเงิน โอ้ ผมแบ่งถูกก็ เก็บก่อนเก็บมาตั้งนานเก็บอีกนิดจะเป็นไรโอเดอร์ เอาเหรียญเขาเตะไปใช้กันนี่ แบ่งถูกๆก็ นะครับเพราะเตะอะไรเนี่ย800เพราะเงินเก็บก่อนผมชอบเพราะเงินอยู่แล้วไม่งั้นผมไม่เก็บขนาดนี้หรอกครับ เอาเพราะเงินมาแบ่งถูกกับพระใหม่ บางคนเห่อพระแพงก็บอกพระถูกไม่ดี เก็บ หลวงพ่อ ผมไม่เคยเจอเลยนะ หลวงพ่อโอภาสีเนื้อโลหะเนี่ยจริงๆ ต้องบอกพี่หอมเลยพี่หอมอยู่ไหมอันนี้ก่อน 2,500 ด้วย ไม่รู้ปีสร้างประกันแท้ให้อันนี้แท้แน่นอน เนี่ยผมไม่รู้ด้วยหลวงพ่อโอภาสีเนื้อโลหะนี้สร้างปีอะไร เนื้อโลหะแบบนี้จะทันตัวเอาเนี่ย หลวงพ่อโอภาสีองค์เนี้ยเอา 3,500 เผลอๆจะทันตัวต้องพึ่งพี่หอมแล้วล่ะไม่เคยเล่นม้ามาไม่เคยได้ครับ แต่เนื้องานนี่ก่อน 2,500 แน่นอน พี่หอมอยู่ไหมครับ พอพี่หอมอยู่วัดอสมบางมดพอดี ผมไม่รู้จริงๆเนี่ยเอา 3,500 บาทประกันแท้ให้ ครับพี่ทวีปิด ล็อกเก็ต หลวงปู่สม นี่ วัดดอนบุปผารามล็อกเก็ตแพงกว่าเหรียญ ล็อกเก็ตกับรูปเนี่ยแพงกว่าเหรียญ เก็บไว้กับผมนี่แหละ นางกวัก
ดูสิ4,000ได้ไหม
ครับอ้าวนางกวักอ่ะให้ประมูลนะ เนี่ยนางกวักหลวงพ่อเดิมเนี่ย
แน่นะ
ถ้าสิงห์หลวงพ่อเดิม ไม่เก่าขนาดนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ บอกได้แค่ว่าถ้าสิงห์หลวงพ่อเดิมไม่เก่าขนาดนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ นี่เก๊คืนเพิ่มให้ 5,000 นี่ให้ไปใส่ราคากันเอานี่อยู่ในตลับสีผึ้ง เนี่ยคนสมัยก่อนก็ใส่ตลับสีผึ้งป้ายปากไงพูดจาอะไรคนก็จะมาซื้อ นะครับ ของกัน แม่เป็นแสนเนาะเป็นเล่นไปนะ ครับในสายตรงเขาเปิดกันเป็นแสนๆนะ นะ เอาประกันแท้ด้วยเก๊คืนตังเพิ่ม นะเท่าไหร่ก็ ไปดูกันเอาแล้วกันนะ ทำให้คนรู้จักพระเก่าแล้วกัน เนี่ยแต่ใจจริงก็อยากจะทำให้พระเก่ามันมีคุณค่า นะก็ต้องเปิดแพงๆกันบ้างเนาะ บางครั้งพระอะไรไม่รู้ฮะ ไม่ได้หายากเลยเปิดแพงๆยังมีคนเช่ากัน พระหายากๆเปิดถูกๆคนก็ชอบบอกว่าถูกไม่ดี แม่ผมก็ หมดเวลาใครได้ไปก็ดีใจด้วย ก็เขาเปิดกันเป็นแสนๆแล้วนะครับ อยู่ในมือเครื่องรางเขา นะแต่สำหรับผมเนี่ย นะครับเก๊คืนเพิ่มให้ด้วย เช่าไปเท่าไหร่ไม่รู้เก๊คืนเพิ่มอีก 5,000พี่ทวีทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้พี่ทวีเป็นคนขอด้วย พี่เกตแก้วปาดหน้าปั๊บ ไปใช่ไหม โอ้โห